ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยและพี่น้องทางต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งมื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาก็บังเอิญก็เห็นเรือนหลังหนึ่งเนาะเพิ่นก็แบบ ไอ้เอาใส่ผ้าผ้าห่มแล้วก็ผ้ายางเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นอ้อมแอ้มผาเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอสิพาไปรับชมเด้อว่าพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นอาศัยอยู่กับไผแหน่แล้วก็ เพิ่นอยู่จั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่าวแอก็ได้มาฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเด้อ ก็เท่าที่บ่าวแอเห็นก็เรือน เรือนเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ใส่ ผ้ายางอันนี้เนาะ คลุมรอบหมด โอ้อยู่เรือนพอดีเนาะ <laughs>
จ้า
สบายดีสบายดีขออนุญาตขึ้นเรือนเด้อ
เออสบายดี
สบายดีแม่สบายดี บ่ได้ปลดรองเท้าซ้ำ <laughs> สบายดีเด้อสบายดีสบายดีสบายดีน้องละ
จ้าสบายดี
สบายดีลูกอืม
สบายดีลูกหละสบายดีสิสบายดีสิไว้
อืมสบายดีเนาะ อืม
เออสบายดีลูกหละสบายดีสบายดีเชฟพันได้ลูกหละเออ
แม่ชื่อหยังเนาะแม่เนี่ย อืมสบายดีละ
สบายดี
เอ
พ่อเอ้ยสิ
อ แม่ชื่อหยังเนาะนี่แม่
ชื่อแม่นางวาง
นางวางเนาะเอามือลงก่อนก็ได้แม่ นางวางอายุเท่าใดแม่
วาง บ่จักอายุนะลูกเอ้ย
บ่จักเนาะ
เจ้า
อืมแม่มีลูกจักคนแม่
แม่มีลูก แปดคน
แปดคนเนาะอืม
ไปอยู่น้ำเขาแน่
อันนี้ก็แม่นบ่เนี่ย
แม่น
มาล่ะเข้ามาซะ เออ
นั่นถูกยากปัน อยู่น้ำป้าน้ำลุงแน่
ลูกแปดคนนี่เลย
ยาว
อืมแต่อยู่ตอนนี้อยู่นำเจ้านี่จักคนนี่สามต่อสามคนนี่บ่
สามสี่ฮะแล้วหักไปแน่ไปน้ำเขาไปแก่ไม้แก่ตอกพอได้ชื่ออันนั้นอันนี้แล้ว
เออ เออ
มันก็เขาเขาให้เพราะ พอได้ชื่อเขากิน
อืมซุมื้อนี้มีอาชีพทำมาหากินจั่งใดแม่
ไม่ได้เห็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่
อิหยังก็บ่มี
อืม
อย่าเสียบ
ไร่นาตะกร้าก็บ่มีเลยบ่
บ่บ่มี
แต่ว่า
ได้แหละไปซอยหน้าเขากิน
เอ่อญาติพี่น้องนี่บ่มีบ่แม่
พี่น้องก็คือว่าแล้วพี่น้องก็ บัดมีเขาก็ให้บัดบ่มีแล้วเขาก็
อื
ไปหาขอกินซื้อกิน
ม อืม
ไปเฮ็ดอันนั้นนี่แย่มาหลอกมาแดงนี่แหละลูกเอ้ยพอได้ชื่อข้าวกินเดี๋ยวนี้ก็เขาให้นี่
อืม ข้าวนี่ก็เพิ่นเอาให้บ่
เจ้า
ข้าวสารเลยบ่น่ะ
เออ
ข้าวสารหรือข้าวเปลือกนะ
ข้าวเหนียวนี่แหละ
ข้าวเหนียวเนาะอืม
เอาเอาให้แล้วก็
โอ๊ยๆน้องหล่ะน้องหล่ะปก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 ไว้ก่อนปกไว้ก่อน
ปุ๊กละปุ๊กยาไหมปุ๊ก
อืม อืมปกปกปกไว้ก่อน
อืม
<chuckles>
ขนาดพอจับเด้อเว้ย
อืมๆๆ
นี่แหละไปหาแง่บ่แดงพอได้ซื้อข้าวกินลูกเอ้ยถูกยาก
อืมไปขายอยู่ไสขายในบ้านหรือไปตลาด
เออขายเถื่อเขาก็ซื้อแล้วก็ขายให้เขาห้าพันก็
อืม
พอได้ซื้อข้าวกล่องข้าวโลนี่แหละ
อืมโลเท่าใดข้าวสารน่ะ
อืม เฮ็ดให้ทุกข์ยาก
อืม
อิหยังก็บ่มี ผัวก็บ่มีอยู่กับลูกนี่แหละ
อยู่กับลูกเนาะแสดงว่าตอนนี้เป็นเป็น
เป็นแม่ฮ้าง
เป็นเป็นแม่ร้างเนาะ
เจ้า
อืมแม่ฮ้าง ปะกันนานแล้วบ่แม่โทษเด้อที่ถามเด้อ
แม่พ่อตายหมดแล้ว
เออ เพราะผัวเจ้าน่ะปะกันนานแล้วบ่
โอ้ยจะสองปีแหละ
สองปีแล้วเนาะ
สองปีแล้วมันที่ข่าวสามปีแหละ
เออเพิ่นเป็นคนบ้านนี้บ่หรือบ้านอื่นแม่
ผู้คนบ้านอันน่ะ คนบ้านโน้นชูงพุ่นละ
เออ ก็อันนี้ก็เป็นเรือนของแม่เองเลยบ่
เจ้าเป็นเฮือนของแม่นี่แหละลูกเอ้ยทุกข์ยาก
อื ม
ใช้เอื้อยใช้น้องใช้ป้าใช้ลุงเฮ็ดให้ลูกเอ้ย
อันนี้อันใด
เจ้า
เออ เมื่อก่อนน่ะไปอยู่บ้านผัวบ่หรือจั่งใด
แต่เก่าค่ะเมื่ออยู่น้ำผัวแหละผัวปะแหละ ออกมาอยู่พี่
เออ อันนี้คือเป็นบ้านเกิดของเจ้าเลยเนาะ
เจ้า
อืม แต่ว่าเอ้ออ้ายเอ้ยน้องเจ้าได้ซะบ่มีเลยบ่
ไอ้น้องก็คือว่าและครอบเขาครัวเขา
เออเพิ่นก็เท่าที่ว่าเบิ่งได้แหล้วเนาะเพิ่นก็เนาะ
เจ้า
อืม
ไอ้น้องเจ็บไข้แหละไอ้น้องมา
เออ
ไอ้น้องกับบ่มีคือกันไอ้น้องก็ทุกข์ยาก
อืม แต่ว่าเรือนหลังนี้ที่ว่าปลูกนี่ได้เป็นปีอยู่บ่นี่
เออช่องปีนี่แหละเฮือนก็ได้
แต่ว่าอยู่อยู่ก็แบบบ่มีผานี่บ่บ่มีผาแบบนี้เลยบ่
บ่บ่มีแบบนี้เลย
แบบซี้เลยเนาะ
เจ้า
อืมแต่สิหนาวอยู่เนาะ
เจ้า
แต่ว่าฝนตกเมื่อกี้นี้นี่เป็นจั่งใด
ฝนตกอะหัวหันละเปียกหมดละ
รั่วบ่ รั่วมาเลยเนาะ
มันพระนี่เด้
อื
มันหัวสังกะสีมันอันนั้นนี่
ม ทางเทิงมันเป็นกล้องอิหยังนี่ของใช้บ่ของใช้บ่
เจ้า เจ้า
อืม ผ้าหอกผ้าห่มก็มีมีเท่านี้เนาะ
มีเท่านี้แหละลูกเอ้ยอันนี้ก็ประหมเพิ่นให้
อืม
ผู้นั้นให้ผู้นี้ให้แล้วก็ตุ้มไปนี่แหละบ่มีเฮ็ดอะไรจ้ะ
เออ
ทุกข์ยาก เพ้อๆก็ข้าวที่กินก็ยังบ่มีแล้วลูกเอ้ย
อืม
เผื่อลูกกินหมดแล้ว
สมมุติว่าห้าสิบโลนี่ได้กุ้มบ่เดือนหนึ่ง
เออช่องสามมื้อนี่แหละ
กุ้มอยู่บ่ห้าสิบโล บ่กุ้มบ่
บ่ได้กุ้มแลหักซื้อไปหาไปไปซี่แล้วลูกเอ้ยเฮ็ดอะไร
อืม อันนี้
อันนี้หาเขาให้อันนี้ฮะ
บัดอันนี้เนี่ย กุ้มบ่เดือนหนึ่งไหม
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดเดือนเนาะ
ประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ
หลายคน เออ
ไม่ใช่หาก็ได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่สองประมาณก็หมดแล้ว
แถว บัดแถวนี้หาบ่มีสวนออกสวนอ้อยเฮ็ดตัดบ่
บ่บ่มีหยังหรอกมีหยังก็บ่มีเป็ดไก่ก็ยังบ่มีตัวหนึ่งก็ยังบ่ได้เลย <laughs> มันบ่มี
บ่ <laughs> มีแต่มีแต่แมวไว้เลยเนาะ
เออมีแต่แมวนี่แหละ
อื ม ก็ว่าเห็นนั่นไปนอนอยู่พื้นเหล้าเนาะฝนตกเนาะสองมื้อสามมื้อเนาะไป้นอนอยู่พื้นเหล้าเนาะ
เจา ฝนตกบ่มีบ่อนอยู่ไปนอนชนเหล้านั่นแหละ
อื ม มันรั่วแรงอยู่บ่นี่ก็เนาะ
เออเหล้าก็เหล้าเขาแม่นเหล้า <laughs> แม่นแม่ดอกเอ้ย
อืม
บ่มีข้าวก็ยังบ่มีแล้ว
อืม
ฉันเห็นเจ้าก็เห็นแล้วข้าวนี่ลูกเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
อาใช้เขาค้าคอเอา
อืม
เขาให้แล้วก็ได้กินบ่ให้แล้วก็เพื่อหาเงินได้ซื้อข้าวกิน
อืม น้องน้อยนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่นี่แหม
บ่ มันไกลเด้
บ่ ถ้าไปเรียนไปเรียนอยู่ไสนี่
อู้อยู่ทางแบงพุ่นล่ะ
ทางแว้งทางเข้ามาพู้นเนาะ
อืมไกลเมืองชะพังแก้วพุ่นล่ะ
อืม อือๆๆ
บ่ได้ไปบ่มีรถบ่มีหยังเลยยันรถตำเขาหั่นนะ
แม่นแม่นมันไกลเนาะก็บ่ได้เรียนเลยเนาะ
เจ้าบ่ได้เฮียนแหล้วทุกข์ยาก
อืม
ชงเชื่อที่ใช้ก็บ่มีลูกเอ้ย
อืม
ไปละหมู่อายทะมนอยู่ไปนี่แหละเชิญชามเขาใหญ่
อืม แม่นแม่น
หาเลี้ยงลูกนี่แหละลูกเอ้ย
ส่ำเขาใหญ่ก็เดี๋ยวเพิ่นก็ไปหาเงินหาคำก็ได้เนาะ
จ้า
<chuckles>
เฮ็ดอะไรมันบ่มี
ผู้นี้อะลูกหล้าบ่ผู้นี้น่ะ
เออเจ้า
อืม
ลาแหละ
ชื่อชื่อหยังแหน่ลืมถามชื่อลูกเลยน่ะ
ซื้อซื้อป้องนี่ฮะ
ชื่อป้องบ่ผู้นั้นเด้ผู้ชายผู้นั้นเด้ซะ
ใช่นี่ฮะซื้อเพิ่น
ชื่อเพิ่นเนาะ
นี่ซื้อแป้ง
ชื่อแปงเนาะรู้รู้จักอายุน้องเพิ่นอยู่บ่น่ะ
อันนี้ฮะสามอันนั้นสี่ปีแล้วนี่ฮะอันนี้สามปี
อืมแม่นแม่นอยู่บ่สามปีแม่นห้าหกปีแล้วบ่จัก <chuckles>
อ๋อถ่ายแขวละ
สายแข้วแล้วบ่
อืม
เออ
ใจมันขึ้นมันขึ้นน้อยอะไรใหญ่แต่โดน
อ่าก็คนน้อย
อืม
คนบ่ใหญ่
แต่แปนเจ็บอี
ก็แต่ว่า ช่วงอันยามไร่ยามนาก็มีแต่ไปขอเฮ็ดนำพี่นำน้องเนาะแล้วนั่น
เออไปหาซอยเขาเขาให้เออ
อืม
หาชอบหกชอบก็กินไปเนี่ยลูกเอ้ยบ่มีไร่บ่มีนา
อืมน้องหล้านั่งดีๆน้องหล้า
นั่งดีลูกหละนั่งดี
<chuckles> อืม บัดน้ำในเด้เจ้าใช้อยู่ไสแหม
เนี่ย น้ำในไปกินอยู่ช้าง
น้ำสร้างบ่
เจ้า
ไกลบ่ไปตัก
ไกลนะกู
ไกลเนาะ
ไกลเติบ
บัดฟืนไฟเด้หาคือสิบ่ได้มีบ่มี
พืชไผ่ก็บ่มีแล้วลูกเอ้ยทุกข์ยาก
โคมเด้ซะบ่ได้ใช้แค่โคมบ่หรือใช้หยัง
ไม่ใช่หยังหยังก็บ่มีลูกเอ้ย
บ่มีบ่มีแนวไต้เลยบ่ไฟก็ได้
บ่
อืม
มันชุกแล้วนดของกูชุกกูเยอะเวียน
อืมๆ
มีหยังเอ้ยเฮ็ดให้ทุกข์ยาก
มาแล้วพระจัก
อืมโคมโคมไปก้านไปหยังก็บ่มีเลยบ่
โคมหัวเดียว
โคมหัวเดียวเนาะเออ
โคมหัวเดียวลูกเอ้ยบ่มีเฮ็ดอะไรคันสิชื่อก็
อืม ยากเนาะ
ชื่อโคมปัดชื่อข้าวอีกหมดแล้วลูกเอ้ยบ่มีเฮ็ดอะไรหาคือไปชี้แล้วปัดสิอาศัยลูกปัดลูกปัดเจอว่ามันบ่เต็มหา
อืม บ่อนเรือนเรือน
พี่บ้าจะลูกก็ได้
เรือนข้างๆนี่เป็นเรือนลูกชายเจ้าบ่
เออเฮือนลูกชายตัวบ้าหั่นแหละ
เออ
ฝนตกแล้วก็แล่นลุกไปนอนอยู่เล่า
เออ
แต่ไปสิเดี๋ยวขึ้นไปนอนอยู่พุ่น
อืมๆ
แขกเชกช้ำตายนะลูกเอ้ย
<chuckles> โอ้ยลูกเต้ายังอันนั้นอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้น้องๆเพิ่นนี่แหละเนาะ
เฮ็ดอะไร ยากบ่มีคิดหาหยังก็บ่มีลูกเอ้ยคิดผู้ที่เฮ็ดให้ก็บ่มีเฮ็ดอะไร
พ่อเพิ่นก็บ่มาใกล้เลยบ่แม่ อืม
เจ้าเป็นนี่ก็เจอเฮ็ดบ่เป็นน่ะ
อืม
เฮ็ดอะไร
บัดพ่อน้องๆบ่ได้บ่ได้มาใกล้บ่
จม บ่มันไกลผู้อยู่บ้านพู้
อืม
อยู่ไปที่แลอยู่กับลูกนี่แหละบ่มีเฮ็ดอะไร
อืม
เจ็บไข้ได้หนาวก็ก็ใช้ช่างนำเขา
อืม บัด
อยู่บ้านเขาไกลเขาไกลเลย
ผู้มาหลอกมาลมนี่ซะบ่มีบ่
ฮะ
ผู้บ่าวผู้แพ้วบ่ได้มาลมบ่
โอ้ยผู้บ่าวแพ้มันใช้เขาเบิ่งลูกก็พอเลยลูกเอ
<laughs> เอ้อเห็นว่ามีผู้บ่าวผู้แพ้วมาอันนั้นอยู่หั้นน่ะ
ย ลูกก็ บ่นะบ่มีผู้บ่าวผู้แพ้วหรอกคันมีผู้บ่าวให้กิได้แล้วผัวนี่สิเอามาให้เฮือนให้ลูกอยู่
อืม
ฝนตกแล้วก็อยู่ไปทรมานลูกเอ้ย
อืม
จะได้มีผู้เอาเนาะลูกหลานเนี่ยเนาะ มาเลี้ยงลูกชอยให้ใหญ่นี่
อืม เนาะ
อัดในลูกอัดในหำลูกหลาน
ก็เดี๋ยวบัดของอยู่ของใช้เจ้าก็มีเท่านี้บ่แม่
เออมีที่แล้วลูกเอ้ย
เออ
แหม
กินกินข้าวกับหยังนี่มื้อนี้
กินข้าวตลาดพุ่นแหล้วติดข้าวก็ได้
ที่ข้าวตารางพุ่นเนาะ
จ้า
<laughs> เดี๋ยว บ่าวแอสิพาเบิ่งเรือนเพิ่นเด้อ
โอ้ยหมาเขาก็ได้
อ่า บ่บ่แม่นหมาเจ้าบ่
อืม
อันนี้ก็เป็นเรือนเรือนลูกชายเจ้าเนาะ
เจ้า
เออก็เพิ่นก็แยกแยกแยกโตมาอยู่เนาะ
โอ้ย
อืม
โอ้ยอีมาดันบอย
หมา ไปไหนลูกตกนะลูก
ลูกชายคนกกเพิ่นก็อยู่อาศัยอยู่นี่เนาะ บัดเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ก็เฮ็ดในพื้นเหล้านี่บ่แม่
เจ้า
ถ้วยหม้อก็มีแต่ส่ำนี้เนาะ
อยากไปอยากไป
มี
อืม
อยากไป
เท่านี้แหละลูกเอ้ย
ไป ไป
น้ำกินนี่จะกินใช้กินนี่บ่
มา มามาช่วยมากันเถอะ
เออถ้วยจานก็มีส่ำนี้เนาะ
เจ้า
อืม
มายังไม่
โอเคโอเค
อ่ะ
มายังไม่เก็บ
กินเก่าก็กินนะเว้ย
เบียดยังเลย
กินข้าวบ่เอาจากข้าวติ
เออ กินลูกหลักกินนะ
อืมฝนตกก็พากันมาลี้อยู่พื้นเหล้าอีกแล้วเนาะ
เจ้า
<laughs> เออ กลางกลางคืนก็นอนนี่บ่
เจ้า
ใช่
อืม
จะติดเขา
โอ้ยเข่าก็แม่นหมดแล้วหั่น
อืมใช่น่ะกินกันยังน่ะ
โอ้ยกินไปแจ่วปลาที่เช้าเขาให้ปลานี่ก็ได้รู้เว้ยหั่น
เออ เออ ก็บ่หลายปานใดเด้เนาะ <laughs> อิ่มสิอิ่มอยู่บัดนี้เนาะอืม
<laughs> โอ้ยลูกกินหมดแล้วก็อยู่ อดแมลงพุ่นแล้วได้กินยามกินลูกหล่ะ
เอาอยู่ในบ้านนี่บ่มีร้านขายปิ้งกอกปิ้งไก่บ่
บ่บ่มีเว้ย
บ่มีเนาะ
บ่มีไก่รู้ลุงเห็นผู้
เออ ไก่อีหลีเนาะบ่อนอยู่นี่ก็เนาะ
เออ
บ่าวได้อยากกินแล้วบ่ล่ะ หึ
ยัง
ยังบ่คือบ่กินนำน้องจ้ะ
กินลูกอ่ะ
เออ ตั้งแต่ฝนตกนี่พารถกันลงมาอยู่นี่เนาะ
เจ้า โอ้ยหมาหนนะลูกเอ้ย
อืม <laughs>
หมาเขาเดี๋ยวนี้ไง
มาเข้าบ่
เออ บ่มีหยังลูกเอ้ยไปชังกับบ่มีนะ
อืม อืม บัดผ้านี่ฝ้าไผนี่
พาเขาลูกเอ้ย
ผ้าเข้าบ่
เจ้ายืมพาเขามาอัดฝนตกนี่
เออ เขาบ่ให้บ่หยังบ่
เออ มีเจ้าจังกับบ่มีลูกเอ้ยทุกนี่
อืม
ผ้าห่มก็เบิ้งตุ่มแล้วก็ไหวไปชี้โลแล้วผ้าห่มนี่
ผ้าห่มมันก็สิอุ่นอยู่นะแต่ตุ่มนอนกันจักคนเนี่ยนอนกันสามสี่คนนี่บ่
เจ้า
อืม
ชัดที่คนนี่แหละผมมีเฮ็ดอะไรชอบไป
ผ้าห่มก็ผืนเดียวซ้ำเนาะ <laughs>
เชื่อช้ำ เลี้ยงลูกใหญ่เว้ย
อืมๆๆหมาก็
เว้ยมาก็ได้
<laughs> หมาก็สิกินนำ <laughs> อืม
ไปไม่นุด
บ่แม่นมาเฮาไปยัง
มาเขานี่แหละแชะ
เอาก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็ ลูกก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อเนาะถ้ามีข่าวดีก็
เจ้าสบายดีสบายดี
ลูกก็สิได้มาหาคือเก่าเนาะแล้วก็มาหาน้องๆคือเก่าเนาะถ้ามีข่าวดีถ้ามีผู้ใหญ่
เจ้า เจ้า
ไอ้
ให้ลูกมาช่วยเหลือไว้ลูกเอ้ยฝนตกนี่
แม่นๆโดยโดยโดยเนาะก็อีต้นแม่มันอยู่เพิ่นก็อยู่เบิ่งเพิ่นอยู่นี่ก็มีแต่ ผ้าเนาะเป็นผ้ายางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม
เจ้า พยายามหนึ่งคืน
ก็โอเคเด้อสบายดีเด้อแม่เด้อ
เจ้าสบายดี
โดยก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลังจากเราได้สอบถามเรื่องราวของแม่เพิ่นเนาะ ก็เป็นตาสงสารแม่เพิ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือแบบ เพิ่นก็เลี้ยงลูก แปดคนเนาะก็คือเพิ่นก็ กับผัวเพิ่นหรือว่าภรรยาเพิ่นก็ได้เลิกกันไปประมาณปีสองปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้เพิ่นก็อาศัยเลี้ยงลูกอยู่แปดคนแล้วก็ เพิ่นก็ให้ลุงป้าก็เอาไปอยู่นำแหน่เนาะตอนนี้คืออยู่นำเพิ่นก็สามสี่คนเนาะแล้วก็มีลูกชายคนกกเพิ่นก็แบบสติบ่ค่อยดีปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ เรื่องข้าวอยู่ข้าวกินก็บ่มีเนาะดินไร่ดินนาก็คือ บ่มีหยังเลยก็คือแบบคือเรือนที่เพิ่นเพิ่นอยู่ด้านหลังนี่ก็ พอผ้ายอกผ้ายางก็เพิ่นก็ยืมเขาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ข้าวสารก็บ่มีกินพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ไปหาแหย่ไข่มดแดงแล้วก็ มาซื้อข้าวโลข้าวกากินเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลี้ยงลูกเนาะเพิ่นก็อีตนแม่เพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็บ่าวแอก็ได้มาสัมภาษณ์น้องเพิ่นแล้วก็บ่าวแอก็เป็นตาสงสารแม่เพิ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอา
ก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะช่วยเมตตาครอบครัวไอ้ แม่เพิ่นนำพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดีเด้อ